มาเจ้าแม่เด้องวดนี้
ครับเออสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลครับผม หลวงปู่ฉันภัตตาหารเสร็จนะครับเนาะก็ไปนั่งคุยกับญาติโยมครับ
ขอมาปังเด้อ
เดี๋ยวก็จะได้เจิมรถ นะครับ ป้ายแดง ญาติโยมเอามารอนะครับให้หลวงปู่ได้เจิมรถนะครับเนาะ
สองถ้วยสามถ้วยเนี่ยมันไม่ฟังเลยนะ ไปให้สองอันสองอันน่ะ
โอ้ วันวันก่อนก็ต้องยืนคุ้มกันเนี่ยมันกินช่องของอ๋อล้อเนี่ยเสร็จแล้วมันกินแล้ว นั่นเลย วายตัวนั้นมาหมูนี่หม้อนี้เลยตัวนั้นนะยังนั่นเลย
กินเลยทีนี้ กินผักหมาจอนหมาเลย
รถป้ายแดงของสหกรณ์การเกษตรหนองบุญมากนะครับเนาะนำมาให้หลวงปู่ ได้เจิมนะครับทะเบียนก็หนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับเด้อนครราชสีมาหนึ่งแปดห้าศูนย์ วันพรุ่งนี้แล้ววันพรุ่งนี้แล้วเป็นวันรวยเนาะครับเนาะ หลวงปู่จะได้ไปเจิมรถให้ครับ
โอ้ยแบบ โอ้มันถือสาม
ยังไม่ถึง
ถือสามสาม
ทำขากันเรื่อยเนาะ
เฮ้ย กล้วยเหมาลอตเตอรี่
เอาแล้ว
อ่ะ เหมาเลยมันนี่กล้วย จับจับให้กล้วยละ
อาจารย์ตุ่มอาจารย์
ว่าไงเราก็อำว่าไงเรา
ก็เลยบอกฉัน รู้ลงกูอ่ะ
เอา
ก็บอกไม่รู้เรื่องเนาะผมก็ไม่รู้เรื่องไปนี้แล้ว
แล้วเหมาหมด
รู้อยู่แต่ว่าเขา ไม่เข้าใจที่ว่า
เอาหมดแล้ว
หลวงปู่ทำน้ำมนต์ไว้
บางคนก็รู้บางคนก็ไม่เข้าใจ
นั่นน่ะ
บางทีว่าหลวงปู่อ่ะ สมมติหลวงปู่เขาว่าอย่างนี้แกแกให้
ไปกันไม่ได้เจ๊ง
วัดอะ ให้หลวงปู่เข้าใจนะ
ถึงผมบอกว่าหลวงปู่ทำน้ำมนต์ไว้แล้วก็ให้กระปากอาบหลวงปู่น่ะท่านมาอาบโต ไม่รู้มาดอกว่า
วันนั้น
อืม
อร่อย ดูดูหลวงปู่ไหมเออฉันยิ้มลงไปดูฉันนั่งให้ฉันมาให้รอทุกวัน
อ้าวหลวงปู่เจิมรถให้แล้ว
คุณพ่อ อยากได้รอรอไปทั่ว หลวงพ่อให้นี่ ของมือนี่ คน
ก็ว่าเมื่อวันนี้เหรอไม่ถึงพรุ่งนี้ครับ
เออเอาตังค์ไหม
ไปกล้วยเอามาแจก
คนอื่น
วันนี้บางฝังนี่จะแม่ ออกตัวเก่าไหม เออออกตัวไหน
สิ้นเดือนไหน
ผมมาสักที
มันสิ้นเดือนหรือยังแล้วนี่
มีตัวใหม่ไหม
มันสิ้นเดือนหรือยังมันสิ้นเดือนหรือยัง
เออ ตัวอื่นมีไหม
ยังอะไรวันนี้ถ่ายวันนี้ถ่าย
โอ้เธออยากมาป้อนฉัน
วันนี้ที่ถ่าย
พวก
เธอ
พวกกับ
บ้า
สามสิบมันยังไม่สิ้นมันต้องอีกกี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะสิ้น
เสียกว่าบาท
พันสี่
ไอ้เติมน่ะ
ก็เอาไว้ต่อต่อเอาเงินไปเนาะมันว่า
ติดต่อปลอดภัย
ต้องว่าอะไร
เติมใจก็พอ
ลูกปลาเป๋าลูกปลาเป๋าให้สี่สี่
ใคร
ลูกปลาเป๋า
เอาผมเอาผมเหรอผม
ปลาเป๋าหนักรองนะ ดูดิสี่สี่เนาะ
เอาห้าร้อยยี่สิบเลย ห้าร้อยยี่สิบมากกว่า
เออยี่สิบรถไฟเหรอรถไฟขาด
โอ้ยเขาเขาสะสมเก่า เขามีบุญเก่าเยอะเองมันบุญน้อย
เองมีแต่บุญใหม่อยู่
มีแต่บุญอยู่นี่แหละ
บุญก็ไม่มาหลายวัน
บุญให้จะไปส่ง
จะไปจับ
โอ้ได้ยินเลยเดี๋ยวบอกเซเว่นก็มาแป๊บเกือบอะไรมาเต็ม
เอาได้ยินว่าไอ้นั่นแล้วเนาะที่ออกตัวเก่ากันเขาหกสองแล้วเนาะ
อันเดียว
มาได้หมดเลย
เอาพวกพวก
นาน
อืม
อันนี้เดี๋ยวนี้นะ
ก็ไปเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์
นี่วิ่งลงมาล่าง
เอาแล้วพูดก่อน
โอ้
โอ้ใหม่ก็งามไปเรื่อยเลย
ก็ออกทีหลังอ่ะไอ้ดี
ตามเลย วันที่แล้วเขาก็ให้ยาเขาหนึ่งสามเจ็ดอย่างนี้
ตัวราคาถูกกว่าด้วย
เฮ้ย
เห็นมันก็งามเลยมันได้เมียแล้ว สาวก็งามเลยเห็นใจงามนี่ก็งาม
นั่นมันมาแต่ตามนั้นทำเลยก็นอนกินปูครับ
เนี่ยผมสื่อเป็นสาม
มากินเพชรเลยตัวน้อยแล้ว
รถจะมาใหม่ได้ตรงนี้
กันไว้
เปลี่ยนใหม่ได้ ไม่ได้เลยเปลี่ยนไม่ได้
ไม่ไม่ใครสอน
ก็ขาดลอง
ไม่จะเอาตังค์พัดหู
แผ่นใส่
โอ้เห็นหันใจ
เป็นที่ใส่เมื่อกี้
ไหน
รวมเกี่ยวกับตังเป็นเฮ็ดหมูต่าง
อ่า
ล้างมือล้างมือเหนียวมือ
มันใส่ข้อสิ
เอาเลย
อย่าใส่ปาก
เอาเอามือยืดออกไป
เอามา เอาเราขยี้ได้ขยี้มือได้เลยนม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 น
ถูถู
โอ้ถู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 โอ้มันลุกปุกตุยมันลุกปุกตุย โอ้มันลุกปุกตุย เพียงอ่า
เดี๋ยวให้หกโมงเช้า
โอ้ยไป
ไม่เรียก มันต้องพูดคุยได้
โอ้โหโอ้โห
เอาหมกไฟมาลง
มามาเช็ดเช็ดเช็ดนาก่อนมา
จ่ายเงินเขา
ใครล้างปากไม่ควันอ่ะ
ถามมาทิ้งไว้
อ้าว
ดมกินลูกอม
อย่างเดียว
ดมกินลูกอมแล้วน่ะ
ฉันน่ะลืม
ยามันถูอาย
ขอจะเม็ดไหม
เอาไหน
ยา
ยาอย่าดมดอกกินผมเบาหวานนะ
เขาว่า
ยานะ
เตรียมเงินได้อยู่
ลูกน้องอยู่เลย
กินไม่ได้ค่ะเรา
ด้วยอันนั้นอันนั้นด้วยแหละอันเบนนั่น
ไม่ไม่ไม่
ยาของคนใหญ่
เอาเอาเอา
ใช่อันนั้นอันนี้ความ
ถ้าปากหน่อยค่ะขอตรวจฟันหน่อยค่ะ
เอาเทียบ
เอาไหมล่ะ
เออเห็นแล้ว
อ่ะแลบลิ้น
เที่ยวไปสอง
โอเคไม่มีฟัน
ไอ้มันกินคืนนอนเปลี่ยนใหม่แล้วจะยาใหม่
แปรงฟันไหม จ๊ะเมื่อเช้าอ่ะ
เออตัด
ขอเทีย
ไหนยิงฟันหน่อย
ใจไง
เห็นไหมไม่มียาก็ไหนคนที่
อ่ะยิงฟันหน่อย
เปลี่ยนเขาเปลี่ยนไม่ใช่เขาเปลี่ยนอะไรหรอกเขาเปลี่ยนไอ้บริษัทยาเฉยมันส่งยามา
อ่ะนอนลงนอนทับกระเป๋ายา
มันไม่เกี่ยวกับอะไรหรอกมันเกี่ยวกับไอ้โรงพยาบาลรับไอ้ยาบริษัทนี่มันเหมือนกัน
ดูที่มีอะไรเนี่ยเหียนเมื่ออุ้ยแม่มันกินหมดเนื้อ
คือมันกินหอดเหนียวเลยกินเหนือได้
เอ๊ะไอ้สกปรก
ครับเอาคลิปนี้กันยังก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะฝากกดติดตามช่องส่งชาแนลนะครับเด้อลุงปู่ก็ยังเจิมรถอยู่นะครับเนาะครับนี่ทะเบียนก่อนหนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับเนาะครับ
เจนได้ยุ่งเนี่ยพวกเรากิน